ทัวร์ลงยับคล็อปป์หิวเงินรับงานเรดบลู กลายเป็นประเด็นดราม่าสุดๆนะครับที่ Jurgen Klopp นั้นไปรับงานกับทางเรดบูลนะครับแม้ว่าจะยังไม่เริ่มงานโดยคล็อปเนี่ยจะไปเริ่มงานครับ1มกราคมในปี 2025 นะครับโดยไม่ได้เป็นในเรื่องของผู้จัดการทีมแต่อย่างใดครับแต่ว่าคล็อปเนี่ยจะรับตำแหน่ง เป็นหัวหน้าฝ่ายฟุตบอลระดับ global ก็คือระดับโลกนะครับของอาณาจักรเรดบูลนะครับโดยเรดบูลนะครับก็มีสโมสรฟุตบอลอยู่ 4 ทีมนะฮะที่พวกเขาเนี่ยดูแลอยู่นะครับก็จะมี RB Leipzig ในบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับแล้วก็จะมีไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งของ เรด บูล บรากันติโนในลีกของบราซิล เรด บูล นิวยอร์กครับในเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์สหรัฐอเมริกา แล้วก็ เรด บูล ซาลซ์บวร์กครับทีมในลีกออสเตรียนั่นเองนะครับผมโดยคล็อปเนี่ยจะไปดูครับ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างให้กับทีมทีมนี้ครับช่วยวางแผนต่างๆแล้วก็ยกระดับทีมทั้ง4เล่นฟุตบอลให้สวยงามมากยิ่งขึ้นรวมไปถึงในเรื่องของตลาดซื้อขายนักเตะด้วยนั่นเองนะครับผมแต่ว่าการที่คล็อปไปรับงานนะครับทำให้แฟนบอลเยอรมันเลยแหละไม่ใช่แค่แฟนโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะที่คล็อปเนี่ยเคยร่วมงานหรือแม้กระทั่งไมล์05อะไรพวกนี้เขามองว่าคล็อปเปลี่ยนไปครับรักเงินมากกว่า passion ในเกมเรื่องของฟุตบอลต้องบอกแบบนี้ครับว่าในฟุตบอลเยอรมันเนี่ยมันมีกฎ 50+1 ครับเพื่อกันให้กับต่างชาติเนี่ยมายึดครองให้บุนเดสลีกาเนี่ย จะเปลี่ยนแปลงไปเขาก็เลยมีกฎเหล็กขึ้นมาคือกฎ 50+1 ครับกฎนี้เนี่ยก็คือหุ้นส่วนของแต่ละสโมสรในเยอรมันต้องมีแฟนบอลเนี่ยถือครอง 50% บวก1ว่าง่ายๆคือแฟนบอลเนี่ยต้องถือหุ้นมากกว่านายทุนเสมอเมื่อมีกฎ 50+1 นายทุนต่างชาติก็เข้ามาไม่ได้เพราะถ้าไม่มีสิทธิ์ถือครองสโมสรทั้งหมดใครจะอยากมาเสียเงินซื้อสโมสรครับ แต่ว่ามันมีประเด็นอยู่ครับว่ามันสามารถทำได้นะฮะเป็นกฎพิเศษเงื่อนไขพิเศษครับคือธุรกิจไหนก็ตามครับที่มาเป็น main sponsor ให้กับสโมสรใดสโมสรหนึ่งในเยอรมันเกิน 20 ปี จะสามารถเทคโอเวอร์ได้โดยสมบูรณ์นะครับที่เยอรมันเนี่ยมี 3 ทีมครับที่เข้าข่ายเงื่อนไขนี้ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นก็เป็นบริษัทเวชกรรมไบเออร์นั่นเองครับวอล์ฟบวกครับ ก็เป็นบริษัทยานยนต์ Volkswagen และก็ Hoffenheim เนี่ยของดิมาฮอปเป็นเจ้าของบริษัท SAP นะครับ คือถ้ามีนายทุนที่สักคนที่รักฟุตบอลนะครับคือเขาก็จะ ให้ในเรื่องของความพิเศษตรงนี้นะครับว่าเอ้ย คนคนนี้เนี่ยรักฟุตบอลจริงๆไม่ได้หวังมากอบโกยอะไรจากสโมสรนั้นนะครับโดย RB Leipzig เนี่ย ย้อนกลับไปปี 2006 ครับ ดิทริช เมทิลิสนะครับก็เป็นเศรษฐีชาวออสเตรียเนี่ยเจ้าของบริษัท เรด บูล มีแผนที่จะบุกเข้าไปเปิดตลาดที่ประเทศเยอรมนีและไม่มีกีฬาชนิดไหนที่คนเยอรมันจะชอบมากกว่าฟุตบอลครับและ เรด บูล เนี่ยก็เทคโอเวอร์มาและค่อยไต่เต้าไล่ระดับขึ้นมานั่นเองนะครับผมสำหรับ เรด บูล ทีมนี้ครับ โดยตอนนั้นเนี่ย เรด บูล ครับไปเทคโอเวอร์ สโมสรและก็เปลี่ยนชื่อสโมสรให้มีคำว่า เรด บูล เหมือนที่ก็ทำกับซาลซ์บวกในออสเตรียอะไรพวกนี้นะครับและสุดท้ายท้ายสุดเนี่ย เรดบูล ก็ไต่เต้าขึ้นมาได้เล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกได้เล่นนู่นนี่นั่นนะครับก็ทำการซื้อขายนักเตะเยอะแยะมากมายครับแต่ว่าการที่คล็อปเนี่ยไปรับงานกับเรดบูลแบบนี้ครับอย่างที่บอกไปครับว่ามันเหมือนกับว่าคล็อปเนี่ยเลือกเงินมากกว่า passion ครับทำให้ทัวร์เนี่ยลง Jurgen Klopp ยับยับกันเลยทีเดียวนะครับยับจนแบบสุดๆมากๆครับโดยการที่คล็อปมาครับเหล่าแฟนบอลเนี่ยไม่พอใจแล้วก็บอกว่าหมดความเคารพในตัวของคล็อป แล้วบูเนี่ยไม่ใช่ทีมที่จะสนับสนุนกันได้ง่ายๆนะคล็อปเป็นพวกขายชาติยินดีนะที่แกทำลายทุกอย่างที่แกสร้างขึ้นมาภายในเวลาแค่24ชั่วโมงฉันหวังว่าแกจะโดนโห่จนต้องออกจากสนามเวลาที่อยู่กับลิเวอร์พูลดอร์ทมุนด์และก็ไมซ์ โอ้โหเรียกว่าแฟนบอลนั้นโกรธเกลียด Jurgen Klopp สุดกับการที่ไปรับงานที่เรดบลูในคราวนี้นั่นเองนะครับผมเรียกว่าโอ้โหแฟนบอลนั้นเดือดดาลกันสุดๆครับทัวร์ลงยับบอกว่าคล็อปหิวเงินรับงานเรดบูลแบบนี้กลายเป็นคนขายชาติซะงั้นคิดอย่างไรกับประเด็นนี้ครับซึ่งจริงๆเนี่ยในสัญญามันก็มีระบุนะครับว่าถ้าหลังฟุตบอลโลกเนี่ยนาเกลสมันนะครับวางมือไปหรือว่าออกไปเนี่ยคล็อปก็สามารถรับงานทีมชาติเยอรมันได้การรับงานนี้อาจจะเป็นการรอคุมทีมชาติเยอรมันในอนาคตอันใกล้นี้ก็เป็นไปได้ครับ